เต้นคุยุงยุงอยู่บักใหญ่ตัวนี้ เอ้ย คือบ่บุ โอ้นี่นี่นางอุดปูดอยู่นี่จักตัว ตาเอ๋ ตาเอ๋เอาสองตัวอยู่ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับผม <laughs> พ่อผมพันอ่างอีสานเขียวครับมื้อนี้มาครับจานบิ๊กคือเขา
สวัสดีครับ
ใส่แหนบเพื่อครับผมในเวลาคำแรงค่อยตกลงมา
ต้องพูดอะไรบ้าง
ใส่มาหลายหลังเลยพี่น้องใส่มาแล้วสี่หลังครับ
พูดอะไร
มื้อนี้สิใส่ตั้งแต่มองเห็นกบเลยเด้อพี่น้องเมื่อคืนผมพยายามหนูนี่อยู่นี่สองตัวครับ ทอนี่เขาใส่แล้วเทื่อนึงครับเถียวก้อนถึงตัวเดียว
แล้วมารอนะเหรอ
รถไม่จาน
แล้วมารอนะ
มื้อนี้ก็เงี้ยเขาคือเก่าธรรมดาสามัญครับปลาเข็งสดกับปลาตายครับพี่น้องตายบ่ตายเน่าบ่เน่าบ่หลดแมงวันเขียว ไปเดี๋ยวคว้างนี่จะใส่จักสามหลังครับเราก็จะไปใส่หม่องทั้งพูน พ่อกบนั่งครับเมื่อคืนนี่เอาแต่หม่องเด็ดๆเลยมื้อเนี่ย เดี๋ยวอยู่นี่จักหลังหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็หาหลังครับผม ไป เดี๋ยวผมสิลงคว้างจานบิ๊กเป็นกำลังใจทั้งนี้
ไปคิดว่าไปทางคุณ
เดี๋ยวอยู่หาอยู่หนองคว้างสองหลัง
มันตัวเนี้ยมาอยู่หนองคลองเห็นมันนั่ง
นี่สั่งมิตรสั่งกำปั่นเลย
โอ้บ่ะ
เออไป นี่ครับมันอยู่นี่ละสองตัวมันขึ้นนี่ น้ำพ่อเอเจะ ใส่ไปน้ำคว้างยาวไปนี่ ใส่ง่ายครับใส่เนี่ยมันมีวิธีอย่างไรหรอกพี่น้อง เนี่ยมันนั่งอยู่เนี่ยครับน้ำข้นๆน้อยๆเนี่ย เถียวก้อนบักเถาอย่างนั้นครับมันบ่เข่าหมกป้าทูบมัน ล้างแค้นด้วยน้ำตามัน เอาบวกนี่แล้วเนาะจังมีบอกไหม ขออนุญาตใส่ขากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นแปลนเหลี่ยมๆน้อยครับ ใส่กบผมยังหลายจังน้อย ประมาณนี้ครับ เอานี่เด้อครับ แนบงามๆจากไข่สารเขียว มีพี่น้องเขาขอมาว่าถ่ายรูปงาลงในว่าซั่นเดี๋ยวผมจัดให้ครับใครอยากไปเฮ็ดน้ำก็เฮ็ดเอาแต่ว่ามันก็บ่ง่ายคือเบิ่งรูปแล้ว ตำนี้พอครับ
แต่โดนโดนนี่แต่แท้
ไม่ ไม่เสียบจึ๊บ เดี๋ยวบังอายจังหน่อย ว่ามันอยู่ไกลทางครับ
พี่น้องไร
เขาก็คุ้มข่างไว้ครับพี่น้อง อย่าให้กบ มันมาตั้งข่าง ให้มันเห็นปลาอยู่ตั้งหน้า ขาโหดได้ห่อ นี่ครับสำนีพอ แต่งหนาเนี่ยจังไรเออหลังเรียกแห้งมันแต่งไปนั่นละ ข้างหลังกับบ่แต่ง เนาะสำนีแหละพี่น้องง่ายก็ใส่เนี่ยบ่มีแล้วหลังเดียว ไม่ต้องไปปั่นพ่นยังกระดอกกระเดีย ไปนี่แหละครับน้ำตื้นๆครับคว้างนี่ ขึ้นใส่หนูกับมันอยู่พี่น้อง ใส่หน้าจะขวางละ จากนี่จากหลัง กบมันลงคว้างครับช่วงนี้ ใส่ปะนี่บ่หึ <coughs> นี่เก็บก้อนเราใส่อยู่นี่นี่ห้อยเห็นบ่พี่น้อง บักเถาบ่เข่าไหม ว่าน้ำคือแห้งแต่วะ แห้งก็ใส่รถเนาะ เดี๋ยวสาน้ำท่านมาใส่ก็ได้ครับ ทำนี่ก็พอ วางปกรถ จึ๊บ เสียบ จึ๊บ ยังวันเขียวน้ำกลนเป็นสายเลย เราจะทำการสะน้ำมาใส่ ปลาเข็งมันแหลมจังหน่อย ปั๊บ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  โอ้ฝนตกแห้งพี่น้อง เรียบร้อยครับผมนี่หลังนี้บ่ต้องโปกครับ มือไผมากแล้วนะขึ้นเนี่ย <laughs> คว้างนี่มันบักหงาหลาย ไปหลังที่สามครับ เห็นกบหลายอยู่จากนี้ไปนี่ คือขนาด มองนี่แห้งงามครับพี่น้อง นี่ ห้อยกบห้อยนกมุนอีเลียนี่ นี่บ่ห้อยกบเฮา เดี๋ยวก้อนใส่นี่ มันถืองูป่าครับพี่น้อง <laughs> ปัญหามันกบบ่เข้า
เรียกอ๋อใหญ่แหละ
เฮ็ดเป็นร่องเท่านี้ก็พอฮะ
ตะซิว
ใส่
เรียกอ๋อใหญ่อยู่ก่อน
น้ำแห้งเลยติ ให้หน้าน้ำขวัญครับพี่น้องมา
เอาถ้วยตักเอาเลยเล่งมา
จะมานงูปลาหรือจะมานกบ จึ๊บ มองนี่อยู่โล่งจักหน่อยเดี๋ยวเฮาบังไอ เดี๋ยวหญ้าเก่าเฮาหากินไปถึงตัว ปึ๊บ ทั้งหน้านี่เฮ็ดทรงเป็นแปลนครับให้มันหกอยู่ทั้งข้าง กบมันจะได้มาหม่องเป็นแปลนเนาะ ตามหลักการครับผู้ใดก็เฮ็ดคือกันนั่นแหละ ไป นี่ จะจะเด้อบักลาเด้อเหมือนเจ้าไป ใส่พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ละ คำแล้วครับจักอียากอีหยังแน่ดอก มื้อนี้ก็ไปคืนเขาแม่ของเสีย ยังซื้อมาหาเจอ เอ็ม สิบหกเด้อ ไปบูปลาไปแล้วบักหญ้านองครับพี่น้อง
กางเกงกันกระสุนเอาไว้อยู่แหละหัวเบิดล่ะ
บ่ต้องสืบ
บวกกันหน่อยไปแข่งปลาซิวไหล
โอ้โหปลาขวัญครับพี่น้อง
บวกกัน
มันขึ้นกบหน่อยเนี่ยผมคุบมาได้ นี่ปลาขวัญเดี๋ยวไปเอาจับเอากัน ไปครับเจอกันเหมือนเสาเด้อมาบ่เหมือนเสา
มา
ลุกอยู่บ่
เบิ่งก่อน
<laughs> โอ้เหม็นเงี้ย เอาหรือว่าควางนี่
ก่อนว่า ใส่ตั้งอื่น
เดี๋ยวพ่อมีไม้เด็ดอยู่ครับสองหมองเดี๋ยวห้องไปจัดทั้งพุ่นละ ไปติดตามครับเหมือนเสา โอ้อาทงนี่ยอดเขาเขียวขจี
มาเก่งมุดดูแต่ดีดี
สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง กับสุดลอยไง เขาจานตรงครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นมือแรงครับ ใส่น้ำให้น้านี่หาหลังครับพี่น้องไปเบิ้ง อยู่หน้าให้นี่สามหลัง หน้าเจน้อยรถเกี่ยวนี่แหละครับคุณหน้าเบิ้งนอนอยู่พุ่น หลุนเบิ้ง มีกบไหม นี่ครับหลังหนึ่ง ตาเอ๋ ตาเอ๋เอาสองตัวอยู่ หมันอยู่พี่น้องนี่ สองตัว ฮะถือว่าเปิดหัวมันได้สวยครับ นี่แหละ เอาอยู่นี่ก่อน จึ๊บ ไป ปุ่นหลังที่สองครับผม ไปแม่มเล่น ปุ่นเซียวเฮาอยู่ตรงปุ่น โอ้ทางนี้สอดจงโปงเถอะ คือบน นี่ คืออยู่ด้วยล่ะ โอ้ตัวหนึ่งครับผม มีกบอยู่ตัวเป็นเปลี่ยนอยู่ไหม เอา หนึ่งตัวครับ เก็บ นี่ก่อน ไปหลังที่สามอยู่พุ่นครับใส่ไปสามหลังมันเบิดครับ มัดนอนตากเขาเห็นมันอยู่นี่เหรอเด้ มายามหนีก่อนเดี๋ยวฝนปล่อยคุ้ยออกมา นี่เป็นไงครับ บ่มีห้อยกบเลย อุ้ยเถาบักเถา <laughs> บัวเถาบ่ได้ครับเพราะงามนี่แหละ ปลาเขาบ่เหลือเลยไปกินขัดกินแน่ เอ้า ถือว่าได้การอยู่ โดนทุกหลังครับ มานอนเฝ้าเขานี่ เห็นมันนั่งอยู่ไหมครับพี่น้อง ผุนพญาดอนหัวก็ตื่น <laughs> ขึ้นหนักขึ้นหนัก เตรียมรถไม่จานทักไป ไปอยู่นะอีกสองหลังครับ ไปอยู่ห้องเฮาใส่เบ็ด ออกพรรษากับจานบิ๊กแล้วครับพี่น้อง ใส่ไปแค่สองหลังที่แรกว่าสิจุ่มอยู่แต่ของน้าเขามาใส่น้ำครับ นั่นไปใส่บุเขามายามรอบอยู่ ของเขาก็อยู่นี่หลังหนึ่งครับ โอ้ คือบ่บุ โอ้นี่นี่นางอุดปูดอยู่นี่จักตัว สองตัวครับพี่น้อง ไอ้บักโค้งเหล็กเขาทำงานครับ โค้งเหล็กทำงานพี่น้อง ได้การโอ้บักเถาเลย ตัวนี้ไงวะ ดังเขียววัด นี่ครับผม กินจนดูกขางปูดเนี่ย <laughs> กินกับกินเนี่ย ว่าตัวใหญ่มันยังหัวเขียวอยู่ เอาทีนี้ มันบ่ออกดอกแนวเขามาตรฐาน ไปอีกหลังหนึ่งครับ เป็นเจ้าของน้าหลักยามหรอวะ มองเห็นว่ามันนั่งสองตัวเลยเด้ แต่ว่าเจ้าของน้าใส่ฟังพุ่นผมใส่อยู่ทั้งต่อไม้นี่ เจ้าของน้าใส่แหนบหลังหนึ่งลงถือว่าวางเงี้ย สูแหนบแต่งเฮาแล้ว <coughs> ของผมใส่ไว้ข้างต่อไม้ครับเมื่อนั้นมันนั่งอยู่นี่สองตัวเลย มันจะเข้าของไฟก้อนซะละ <laughs> เนี่ยเลยก็มุนเถอะหัวหน้า โอ้นี่นี่แสดงว่าได้กบตัวนี้แหละ ใช่ละ นี่กบบน โอ้งานเนี่ยไป บ่มี บ่มีกบจักตัวพี่น้อง ไปเบิ่งของเฮาครับสิมานบ่ เห็นตัวไว้ปะเนี่ยมันบ่เข้ากันสวยเติบ หรือว่าซั่นเขาอาจสิเอาของเฮาก็ได้ ซองสอดจงปง ได้ปะ บ่ถือตีแนบยัน แนบ ฮะ ติ ใบไม้ออกเบิดปะ บ่ถือเสยวะ มีเลยปะ เขาว่าทั้งนั้น ฮะ งูเขาแล้วหลังเนี่ย หลังนี่ต้องมีงูอ่ะมัน ปลาออกเบิดไหม เฮ้ยเออ นี่มันอยู่ตัวละ ยุงกุ้งยุง
เอาปลาเข็งบ่
โอ้
บ่ใส่แม่ ใส่สี่อันหารมันได้สองศูนย์
ก็เข็งออกเบิด ออกได้เลยว่าไงบ่แตกว่าอย่างเดียว อาการนี่งูแน่นอน งูแล่นเข้าไปคาบปลาที่นี่มันคำนั่นเว้ย เดี๋ยวเที่ยวปลาเข็งกันพี่น้อง ถือว่ากุ้งอ่ะ
บัวถืออันเดียวยามัน
<laughs> ไปอยู่คว้างครับผมบัดนี้ อยู่ถอนพูนสามหลัง มุมนี่หลังครับ โอ้หมานเลยพี่น้อง แต่ว่าหลังนี่ฟ้าวครับแต่ว่าไปได้ปลาเข็งน้ำเอ้ยเจ้าของน้ากันบักหลายหนึ่ง เอาไปสี่ก้อนเนาะ บ่ออกดอก หาหลังฟ้าวหลังเดียวครับ ที่จริงกบมันสิเขาอยู่ดอก อ่าที่มันงูเขาที่นี่มันออก ได้ ปลาเข็งมันเลียนออกเบิด ว่าจังได โอ้ ปูกามโคง ปูเขาตัวใหญ่เป็นกบมันบ่กล้าเขาแล้ว ปูตัวใหญ่โพดพี่น้อง เจาะปลาเข็งมาหมุนบัด กรึบ ไปคล้องทอนพุ่นครับ ทอนเลี้ยวรถแม่นลงไปหน้าผมล่ะ เออนักตำรวจไงเอาครับ จึ๊บ จึ๊บ ไป เป็นไง เนี่ยเขา เห็นไว้สามตัวครับอยู่นี่ ถือว่าถือ เงียบแต่ว่า ยังเบิ่งมันอยู่นี่ได้สองตัวกบ โอ้หลังปุ่นก็ คือบ่สอดจงโปงเลย แม่พี่น้อง ปองปองเลย แต่นกเต้นก็จ้องจ้องอยู่ ลงนี่ได้บ่วะ เก็บ ลงได้เสย เดี๋ยวเขาบ่ ปลาเข็งเขาบ่เสียบเลย มีกบบ่เนี่ย โอ้มีอยู่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง คือบ่ติงอิ่มกบบ่อิ่มปลาบ่ เอาถือว่าเขาอยู่ครับ นี่มันขึ้นไปกินปลาขวัญให้นั่นเลย โอ้หลังก็บ่ถือว่ะ แม่นบ่ อ๋อบ่แม่น มองเขาเห็นเป็นปองมันบ่แม่นนั่นพี่กบว่ะพุดอะ เต้นคุยุงยุงอยู่บักใหญ่ตัวนี้ เอ้ยอะ บักใหญ่ครับ ใหญ่ครับบักใหญ่เหลียงอารามงามใสเลย เปียโอ้ไปตะมกแซ่บแท้ ที่เลี้ยงที่ได้กบไหม ไปได้การ ห้อยหนูอ่ะ ก็ยังบ่มีขวยหนู นี่หนูบ่มี หนูนะเป็นแปลนไหม มันแล่นมาแต่ไสเลย หลังหนึ่ง หลังนี้ก็แฮงบ่คือเลยล่ะบ่มีจักคักแล้ว คือบ่เข้า หลังนี้ แห้วสาแล้ว เอาสามหลัง ถึงมาสองตัว โอ้ ขาวโจโล ลุงเนตรว่า จะอยากหลังเลยเบิดไปวะ ใส่สำนีแล้วเนาะ เดี๋ยว ก็ไปนับเบิ่งก่อน <laughs> ว่านกับอันบูขึ้นมานี่นะ เบิ่งปลาก่อนน้ำแห้งแล้ว มากินปลาขวัญนี่วะกบ มีห้อยบ่ ปกปลาไว้นี่เด้ แห้งเข้าไปน้ำ อู้ หมดแดงจ่อเบิดพี่น้อง ไปเดือดหน่อย มาเด้อไปมาก้นปู ปูได้เวลาเดี๋ยว ปูล่ะ เต็มเลย ไปกลับไปคล้องอีกทอนหนึ่งครับ ทอนลงไปพูน เรียกหลังพูนเนี่ยพ่อก็ได้ โอ้ลูกเขาไม่งามครับ เกี่ยวตะโดนแล้วครับ ก็ฟ้าวมาจากหลังนะฟ้าวสองหลังบ่ ฟ้าวสาม มาเด้ โอ้ตัวนี้ไหมยังงามขนาด บรรยากาศตำบลหนองพวงอำเภอปะไทยครับพี่น้อง มื้อนี้หากินง่าย ขี่รถยามอย่างเดียว แม่มปะกลับบ้าน โอ้ยมันกลับบ้าน ไปยามกบเฝ้ากลับบ้านเถอะบุ ไปครับ คล้องเหลียวไปพูน เดี๋ยวนับแนวก่อนเรียกหลังเหรอใส่สิบสองหลังนะครับมื้อนี้ สวยแล้วพี่น้อง ใส่ไปใส่แนวบุหรี่ หกผุดไว้คว้างนี่อยู่นี่บ่ปะ เออมีหลังหนึ่งครับ เป็นได โอ้ บักหอยเสื้อรีหมุนโอ้เวียนกรรมแล้วคว้างนี่เบิ่งนี่ ที่ล่ะ ปลามันก็เลียนออกเบิดตัว โอ้ยอัญญะสิน ฟ้าวอีกแล้วโอ้ เอา เอาสิ เหลืออยู่สองหลังครับ โอ้เขาว่ามีบอกหอยนี่เบิดรุ่นแล้วพี่น้อง บอกหอยคำง่าไตออกเบิดละ แม่ม มาน้ำกระแล่นไปดูสิได้พี่น้องหาหนูหาหยังบ่เปลี่ยนดอก แค่นี้ละพออีกกระปู ไปว่าหลังนึงนี่หลังนึงครับ โอ้โดนโดนครับ เป็นได หลังนี้บอกหอยบ่มาครับมากบไป โดนเต็มๆครับ ไอ้ อิ่ม ล้างลงไปอยากเขาบ่ต้องยันออกครับพี่น้อง ไปสนใจแน่ปติดต่อมาครับพี่น้อง อืมนั่นละบ่มีออก เบอร์ศูนย์แปดสองแปดหกเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์สี่ครับผม เดี๋ยวจะเริ่มเฮ็ดให้แล้วล่ะก็ add ไลน์เบอร์นี้แล้วครับ พานอ้างอีสานเขียว ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นมีหลังหนึ่ง เป็นเด็ก <laughs> เปิดเขียงแดนสวดๆอยู่โอ้ หลังนี้บ่มีอะ โอ้ยท้องยางสั้น ไปเป็นตะมาอยู่คือบ่มาวะ ใส่แบบฝ่าๆเลยบ่ยังปกซ้ำ เมื่อใดก็ยากถ้าเข่าขึ้นเราครับโอ้ ใกล้แล้วใกล้ทั่วแล้วครับพี่น้อง ทางนี้บ่มีหยังเลยปลายังคือเก่า ไปสรุปยอดความหมานเฮาครับ ไปเฮากะฟ้าวไปหาหลังครับพี่น้อง มันมูถือกะได้ตัวหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้า ได้กบมาเก้าตัวครับพี่น้องแต่ว่าก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเติมนะครับ น่าจะวางโลกว่านี่ได้แท้แน่นอนครับ เดี๋ยวขอเทออกก่อนเด้อพี่น้อง เทใส่ถุงนี่แหละ ครับถุงงามๆครับสนใจติดต่อมา กระสังขังปลาครับขังกบก็ได้ เทแป๊บนึงครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ตะบักเอฟเอฟนะครับ ถือว่า สวยงามเลยทีเดียวเจ้า กบนะตัวใหญ่ๆ อัญญะสิน เอาเดี๋ยวเราสั่งมั้งครับผม กระสังนี่สองขีดเด้อพี่น้องนี่ ตาช่างมาตรฐานของเรา กิโลกรัมนะครับ ปึ๊บ โอ้ ได้โลได้โลสองครับผมหักไปสองขีดนะนี่มันได้โลสี่นี่ กบโลสองครับพี่น้องกบเจ็ดตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เก้า กบเก้าตัว ได้โลสองครับ ดูกันชัดๆไป โอเคครับผมปิดปั๊บ นะเรียบร้อยแต่ทางเขาสบายไม่ต้องเถียงกัน ไปมาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมกับผมพันอ่างอีสานเขียวเนาะพี่น้องเจอกันคลิปไม่คลิปหน้าครับ แบกเข่าไล่คว้าเข็นบ่แล้วแหละเป็นอาทิตย์แล้วครับบ่ว่างเลยคำมา มื้อนี้ก็โดนห้องจานโต้งอีกมวนกุ๊บ เอ้ยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมผม ก็ โชคดีมีชัยทุกท่านครับคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วจานบิ๊กกับบ่ตื่นหรอกครับคันมาใส่น้ำมาอยู่ยามเช้า <laughs> บ่อยากลุก ลาไปแล้วครับสวัสดีครับผมเจอกัน พรุ่งนี้เราก็ไปจัดอีกครับ นี่ปลาเข็งเฮาก็เก็บไว้ครับมันตายเนี่ยได้การเลยเด้ ตายไปแล้วครับผมกบตัวงามๆนี่บักหัวเขียว ตูกเงี้ยเรื่องหัวเขียวเสือมัน เก็บเลย